ตัวพี่หน่อยหรอ
โล่ห์ทองกรวยในเมืองยิมครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายกรวยในเมืองยิม
ก็อยู่ที่จังหวัด
หนองบัวลำพูครับ
ที่เดิมเลย แล้วมีใครไปช่วยเป็นคู่ป้องซ้อมตอนเนี้ย
โล่เงินโตโต้ครับ
ก็เพื่อพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกัน ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่อะ
สิบหกปีครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
น้ำหนักไปปล่อยตอนนี้
หกสิบสามครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เดี๋ยวต้องมาเจอกับพลอยวิชาติ
ครับ
คงยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ยังครับ
ครั้งแรกเลย ได้ศึกษาเกมมันต่อยเขายัง
ศึกษาครับ
เขามวยสไตล์
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเขาเนี่ยวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามเกม
อ่าก็ต่อยตามสไตล์เราเหมือนเดิม มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขไว้ข้างบนทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ล่าสุด ไม่ได้ต่อยครับ
ล่ามเดิม
ทำน้ำหนักไม่ได้
อ๋อวันนั้นทำน้ำหนักไม่ได้ แล้วที่ต่อยก่อนที่จะทำไม่หนักน้ำหนักไม่ได้วันนั้นต่อยกับ
ศิลธรรมครับ
ที่
ที่ราชดำเนินครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไป วันนั้นต่อยอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสาม
ร้อยยี่สิบสามนี้ต้องต่อยร้อยยี่สิบห้าเลยเนาะก็คือมันโตขึ้นอ่ะ
โตขึ้น
วันนั้นเลยมาปัญหาเรื่องน้ำหนัก แต่วันนี้ร้อยยี่สิบห้าถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็ เกินนิดหน่อยครับ
เกินประมาณเท่าไหร่ได้ถ้าเกิน
จุดสี่ครับ
อ๋อก็คือมาสบายยืดเส้นยืดสายยามเช้านิดนึงร่างกายไฟนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
พร้อมมาเอาชนะกับค่าย
พร้อม
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณห้าหกโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลัก
หกหกสิบกว่าไฟครับ
คนจังหวัด
คนจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
เด็กหนองบัวเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝาก เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่พร้อมเอาชนะกับบ้านนะอ่ะขอให้โชคดีเอาครับ
เต็มที่ครับ